ฝากกดไลค์และติดตามช่องด้วยนะครับเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปออกมาอีกเยอะๆเราจะพยายามลงคลิปถังซานสัปดาห์ละสามคลิปโดยเฉลี่ยแล้วตามนิยายจะมีเนื้อหาประมาณหกตอนต่อสัปดาห์
เสียงโกรธดังขึ้นว่าคุณคุณทำอะไรลงไป หลานซวนยู่ร่อนลงบนพื้นโดยให้เท้าของเขายืนอย่างมั่นคงและลืมตาขึ้นมาอย่างว่างเปล่า ตรงหน้าเขาคือเอ้อหมิงด้วยสีหน้าโกรธเคือง หลานซวนอยู่มองเขาอย่างสงสัยผู้อาวุโสเอ้อหมิง เกิดอะไรขึ้น เอ้อหมิงยกนิ้วของเขาไปด้านข้างมีอะไรเกิดขึ้นคุณถามฉันฉันไม่ควรถามคุณหรือไม่ หลานซวนอยู่ตามนิ้วของเขามองเข้าไปทิศทางนั้นคือทิศทางของบ่อน้ำหยินหยาง เมื่อเขาเห็นบ่อน้ำหยินหยางเขาก็ผงะเช่นกันบ่อน้ำหยินหยางน้ำแข็งและไฟดั้งเดิมน้ำผู้หยินน้ำแข็งที่หนาวเย็นและน้ำผู้หยางที่ลุกโชติช่วงจะเป็นสีน้ำเงินเข้มและสีแดงตามลำดับมีความแตกต่างที่ชัดเจนระหว่างทั้งสอง แต่เมื่อฉันดูอีกครั้งในเวลานี้สีของน้ำพุทั้งสองเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดและพวกมันก็สว่างขึ้นมากแม้แต่อุณหภูมิที่ปล่อยออกมาก็ดูจะรุนแรงน้อยลง ไม่น่าแปลกใจเลยที่เมื่อเขาฝึกซ้อมมาก่อนเขารู้สึกว่าความรู้สึกร้อนและเย็นไม่ชัดเจนนักเกิดอะไรขึ้นกับบ่อน้ำหยินหยาง สิ่งนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรผู้อาวุโสเออหมิงเกิดอะไรขึ้นกับบ่อน้ำหยินหยางหลานซวนอยู่ถามอย่างสงสัยเออหมิงพูดด้วยความโกรธเกิดอะไรขึ้น มีเพียงคุณเท่านั้นที่เข้าไปฝึกซ้อมคุณควรบอกฉันว่าเกิดอะไรขึ้น หัวใจของหลานซวนอยู่ตกตะลึงเป็นไปได้ไหมที่มันเกิดขึ้นจากน้ำแห่งความโกลาหลควบแน่นแล้วเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ เขารีบตะโกนเรียกสัตว์ร้ายล่าสมบัติในใจว่าเสี่ยวเปาเราสร้างมันขึ้นมาหรือเปล่า ด้วยแสงและเงาที่ส่องประกายสัตว์ล่าสมบัติก็ออกมาจากหน้าผากของหลานซวนอยู่เมื่อมองดูเออหมิงที่อยู่ตรงหน้าเขาเขาสูดจมูกแล้วพูดว่าบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟปลอมของคุณมันไม่ค่อยดี หลังจากฝึกซ้อมมาระยะหนึ่งพวกมันก็อ่อนแรงลง แต่ไม่เป็นไร ยังไงสนามในบ่อก็จะผุดและหมุนเวียนออกมาในอีกไม่กี่วัน มันก็จะกลับสู่สภาพเดิมตามธรรมชาติ เอ้อหมิงมองไปที่สัตว์ร้ายล่าสมบัติตรงหน้าเขาและเขาก็ผงะเล็กน้อย ร่างกายของชายคนนี้ไม่โปร่งใสอีกต่อไปแต่กลับแข็งแกร่งมากและแม้แต่ออร่าของเขาก็แข็งแกร่งขึ้นมากความผันผวนของจิตก็ควบแน่นไม่กระจายอีกต่อไปและมีความแปรปรวนน้อยลงเหมือนมีสติเกิดขึ้น เห็นได้ชัดว่าเขาได้รับผลประโยชน์อะไรบางอย่าง มันง่ายสำหรับคุณที่จะพูดคุณรู้ไหมว่าน้ำพุทั้งสองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยการบรรจบกันของแก่นแท้ของชีวิตของหลัวซิงคุณทำอะไรลงไป คุณปล่อยให้มันกินมากเกินไปนี่เป็นการกลืนกินแก่นแท้ของโลกคุณไม่สามารถฝึกฝนต่อไปได้อีกมิฉะนั้นพลังงานชีวิตของดาวโต้หลัวทั้งหมดจะได้รับผลกระทบ นักล่าสมบัติมุ้ยและพูดว่านี่เป็นเพราะแหล่งกำเนิดชีวิตของดาวเคราะห์นี้ไม่แข็งแกร่งพอ มันแค่อ่อนแอลงเล็กน้อยหนึ่งในหมื่นของดาวทัน ทำไมคุณถึงวิตกกังวลล่ะ คุณไม่ควรพูดแบบนี้มันเป็นหนึ่งในหมื่นของดาวเคราะห์เอ้อหมิงพูดด้วยความโกรธและในเวลาเดียวกันเขาก็สังเกตเห็นหลานซวนยู่ เมื่อมองใกล้ๆเขาสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลงในหลานซวนยู่ทันทีในเวลานี้เกล็ดมังกรบนร่างของหลานซวนยู่ถูกดึงกลับออกแล้ว และผิวของเขาก็ใสแจ๋วแม้ว่าเขาจะไม่มีผมแต่หัวของเขาก็หัวล้านเช่นกันซึ่งดูตลกนิดหน่อยแต่ผิวใสและชุ่มชื้น มีแสงอันล้ำค่าปรากฏขึ้นทั่วทั้งร่างกายเต็มไปด้วยลมหายใจแห่งชีวิตที่แรงกล้า แต่มันทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนสมบัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของสวรรค์และโลก แน่นอนว่าเขาได้รับผลประโยชน์มากมาย หลานซวนยู่เองก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของตัวเองโดยธรรมชาติพลังของสายเลือดของเขาได้รับการปรับปรุงอย่างมาก พลังงานที่มีสีสันในกระแสน้ำวนของสายเลือดของเขาเพิ่มขึ้นมากกว่าสองเท่า และพลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นอย่างมากเช่นกันแม้ว่าเขาจะไม่ทราบระดับที่แน่นอน แต่เขารู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขาน่าจะเกินระดับที่สี่สิบห้าแล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความแข็งแกร่งของร่างกายเขาเขารู้สึกได้ว่าความแข็งแกร่งของเขามีพลังพิเศษในทุกส่วนของร่างกาย ความแข็งแกร่งทางจิตก็ดีขึ้นอย่างมากเช่นกันแม้ว่าเขาจะรู้ว่าเขาฝึกฝนที่นี่ไม่นาน แต่ช่วงเวลาอันสั้นนี้มีประโยชน์ต่อเขามาก มันดีกว่าผลจากการฝึกฝนที่มีมาหลายปี สัตว์ล่าสมบัติตะคอกและพูดว่ากอริลลาคุณควรรู้ว่าอนาคตของนายท่านคืออะไร และมันมีความหมายอย่างไรต่อเชื้อสายของสัตว์อสูรวิญญาณ และโดยเฉพาะการกลับมาของนายท่าน มีความที่แท้จริงอย่างไร มันจะนำมาซึ่งอนาคตที่สดใสแก่คุณและณจุดนี้คุณลังเลที่จะใช้มัน ความโกรธบนใบหน้าของเออหมิงค่อยๆหายไปและเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ไม่ใช่ว่าฉันไม่เต็มใจ แต่ในที่สุดดาวโต้หลัว นี้ก็ได้สร้างขึ้นมา และเราไม่ได้เป็นคนสุดท้ายที่จะพูดในทุกสิ่งในที่นี่ โต้หลัว ยังมีผู้สังเกตการของรัฐบาลกลางบนโลก เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ได้ตลอดเวลาสหพันธ์โต้โหลถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นทรัพยากรสำรองในอนาคต สหพันธรัฐโต้หลัวได้มอบดาวเคราะห์ดวงนี้ให้เราเจริญรุ่งเรืองแต่ก็ให้ความสนใจกับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่นี่ตลอดเวลา บ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟถูกสร้างขึ้นอย่างลับๆโดยเรามีเพียงเจ้าหน้าที่อาวุโสของโรงเรียนสื่อไหลเคอและถังเหมินเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ดังนั้นจึงไม่มีที่ว่างสำหรับการสูญเสีย หนึ่งในหมื่นความผันผวนของพลังงานชีวิตเพียงพอที่จะทำให้เกิดความผันผวนอย่างมากในเครื่องมือตรวจจับทั้งหมด และนี่ไม่สามารถดำเนินต่อไปได้ไม่เช่นนั้นสถานที่แห่งนี้อาจถูกเปิดเผยแน่นอนว่าหลานซวนอยู่หวังไว้ในใจของเขาว่าจะฝึกฝนต่อไป ผลประโยชน์ที่นำมาให้เขาที่นี่ยิ่งใหญ่เกินไปหากเขาฝึกฝนต่อไปเขาอาจมีความเป็นไปได้ที่จะทะลุวงแหวนที่ห้าได้ภายในหนึ่งหรือสองเดือน สถานที่แห่งนี้มันคือดินแดนสมบัติสำหรับเขาแล้วที่นี่คือสถานที่ฝึกซ้อมที่เหมาะสมที่สุดแต่เอ้อหมิงได้พูดคุยถึงระดับนี้แล้วและเขาไม่สามารถยืนกรานต่อไปได้ ผู้อาวุโสเอ้อหมิง หลานซวนยู่เขาแสดงความเขินอายเล็กน้อยแล้วพูดว่าฉันอยากมาฝึกที่นี่ในอนาคต ฉันจะมาทุกปีได้ไหม ปากของเอ้อหมิงกระตุก ถ้าคุณยังทำตามวิธีการฝึกฝนก่อนหน้านี้คุณจะไม่สามารถมาที่นี่ได้อีก เราก็ทนไม่ได้เช่นกัน เช่นเดียวกับที่สัตว์ล่าสมบัติพูดบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟที่นี่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ไม่ได้เกิดมาพร้อมกับธรรมชาติ ราคาที่ต้องจ่ายมันมหาศาลวิธีการดูดซับของคุณเป็นอันตรายต่อดาวโต้หลัวและเป็นเรื่องง่ายที่จะทำให้สหพันธ์โต้โหลตรวจพบความผันผวนนี้ ความแข็งแกร่งในปัจจุบันของคุณยังอ่อนแอเกินไปหากพบว่าคุณฝึกฝนเช่นนี้มันจะไม่ดีสำหรับคุณมันไม่ใช่เรื่องดี การฝึกฝนก่อนหน้านี้เพียงพอให้คุณแยกแยะได้สักระยะหนึ่งรอจนกว่าคุณจะทะลุคอขวดแล้วค่อยดูต่อไป ตอนที่เจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดเปาเย่ผู้ยิ่งใหญ่ ฉันเข้าใจแล้วขอบคุณผู้อาวุโสหลานซวนยู่กล่าวด้วยความเคารพ คงจะดีไม่น้อยถ้ามาที่นี่เมื่อเราฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ด้วยความช่วยเหลือจากสายน้ำแห่งความโกลาหลการทะลุทะลวงแบบนี้ย่อมมีประสิทธิภาพมากกว่าอย่างแน่นอน อย่างน้อยก็สามารถรับประกันได้ว่าจะมีพลังงานเพียงพอในการปรับปรุงตัวเอง เอ้อหมิงมองดูสัตว์ร้ายล่าสมบัติอย่างลึกซึ้งและพูดกับหลานซวนยู่คุณควรใส่ใจกับการใช้ผู้ชายคนนี้ด้วย ฉันเข้าใจแล้วตอนนี้มันสามารถดึงสิ่งที่น่าอัศจรรย์บางอย่างออกมาได้และมันสามารถช่วยให้คุณดูดซับมันได้เร็วขึ้น แต่วิธีของมันคือการตกปลาจากทะเลสาบไม่ว่าจะบริโภคมากเกินไปหรือไม่ก็ถูกบังคับกลั่นกรองเอาเฉพาะแก่นที่ดีสุดเท่านั้นและหลังจากนำแก่นที่ดีออกไปแล้วพลังงานมหาศาลดั้งเดิมก็จะสลายไป เช่นเดียวกับในตอนนี้ถ้าคุณสามารถดูดซับพลังงานของโลกได้หนึ่งในหมื่นฉันเกรงว่าชื่อโต้โหลจะพังทลายลงหลายครั้ง และแก่นแท้ที่ดีอาจมีเพียงหนึ่งในพันของพลังงานที่คุณดูดซับไปฉันกลัวว่าคุณจะดูดพลังไปมากกว่าหนึ่งส่วนล้านด้วยซ้ำนักล่าสมบัติพูดอย่างเหยียดหยามแล้วไงล่ะฉันเรียกมันว่าแก่นแท้ที่ดีและทิ้งขี้เถ้าของเสียออกไป แน่นอนว่านายท่านของฉันจะดูดซับเฉพาะแก่นแท้ที่ดีเท่านั้น และขี้เถ้าเหล่านั้นก็ถูกทิ้งไปตามธรรมชาติคุณแค่ต้องกระจายมันออกไปอย่าคิดว่าคุณต้องสูญเสียอย่างเดียวลองมองดูเรือนเพาะชำรอบตัวคุณแล้วคุณรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงไหม เอ้อหมิงตกตะลึงและมองไปรอบๆโดยไม่รู้ตัวและเขาก็พบสิ่งผิดปกติหลังจากได้เห็นมัน ก่อนหน้านี้ความสนใจของเขาถูกดึงดูดเพียงบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟเท่านั้นเขาไม่ได้สังเกตเห็นต้นไม้ที่นี่ ในตอนนั้นเองที่เขาค้นพบว่าพืชพันธุ์ต่างๆรอบบ่อน้ำหยินหยาง นั้นสูงขึ้นกว่าเดิมมากและเห็นได้ชัดว่าพลังงานชีวิตของพวกมันแข็งแกร่งขึ้นมาก สัตว์ล่าสมบัติมองดูเออหมิงด้วยความดูถูกและพูดว่าตกปลาในทะเลสาบแห้งหรือคุณรู้แต่ผายลม ฉันเรียกมันว่าการแยกจากกันและการบำรุงเลี้ยง ระดับการดำรงอยู่ควรดูดซาบพลังงานระดับใดคุณคิดว่าสำหรับหญ้าวิญญาณธรรมดาควรใช้พลังงานที่ทรงพลังที่สุดในการหล่อเลี้ยงหรือไม่และคิดว่านั่นจะทำให้พวกมันเติบโตเร็วขึ้นและโตเต็มที่ในทันที แต่แท้จริงแล้วเป็นการสิ้นเปลืองพลังงานโดยเปล่าประโยชน์ ในขณะที่ฉันกำลังกลั่นน้ำแห่งความโกลาหลเพื่อหล่อเลี้ยงร่างกาย ส่วนที่เกินพลังงานทั้งหมดกระจายอยู่ที่นี่ ด้วยอากาศแห่งความโกลาหลอย่างน้อยให้สถานที่เพาะปลูกของคุณช่วยพวกมันให้มีการเติบโตเพิ่มอีกนับพันปีคุณยังมีหน้ามากล่าวว่าฉันไม่มีสายตาและยังกล่าวว่าใช้พลังงานหนึ่งในหมื่น และนายท่านของฉันสิ่งที่ดูดซึมได้เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นพลังงานชีวิตที่ใช้ไปทั้งหมดอยู่ที่พืชเหล่านี้ ดังนั้นพลังงานชีวิตของโลกเองก็ไม่ได้อ่อนแอลงมากนัก แล้วจะค้นพบอะไรเดิมทีที่นี่ก็ควรจะจ่ายค่าตอบแทนให้นายท่านของฉันเป็นการฝึกซ้อมในเมื่อท่านคิดว่านี่เป็นการตกปลาในทะเลสาบแห้งก็ลืมมันซะ อย่าร่วมมือกับทุกคนในอนาคตคนตีสองหน้า เอาล่ะนายท่านเราไปดาวดวงอื่นก็ได้ ตราบใดที่ยังมีต้นกำเนิดของชีวิตฉันก็สามารถหาสถานที่ที่คล้ายกันให้คุณฝึกฝนได้เช่นกันหืมหืมพวกคุณไม่รู้จักคนดีฉันเสียพลังงานไปมากโดยเปล่าประโยชน์ เอ้อหมิงก็มึนงงเล็กน้อยประเด็นคือเขาปล่อยสติและสัมผัสอย่างระมัดระวังมันเกิดขึ้นเช่นนี้จริงๆความแข็งแกร่งของชีวิตโดยรวมที่นี่ได้รับการปรับปรุงอย่างมากสมบัติทั้งสวรรค์วัตถุและโลกเติบโตอย่างรวดเร็วไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นสิ่งที่ดีสำหรับเชื้อสายดาวโต้หลัวและวิญญาณสัตว์ร้าย หลานซวนอยู่รู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยจากนั้นเขาก็โล่งใจสัตว์ล่าสมบัติตัวนี้จัดการสถานที่เพาะปลูกให้กับพระเจ้ามังกรถ้ามันตกปลาได้เฉพาะในหนองน้ำแห้งๆแล้วมันจะไปนั่งในตำแหน่งนั้นได้อย่างไร มันไม่ได้ไม่ได้อธิบายก่อนหน้านี้มันกำลังรอที่จะตบหน้าเออหมิงสินะ ผิวของเออหมิงเปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่าและหลานซวนอยู่พูดด้วยรอยยิ้มผู้อาวุโสดูนี่สิใบหน้าของเออหมิงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินและแดงไอและพูดว่าอาจารย์เป่าแล้วทำไมคุณไม่พูดก่อนหน้านี้ล่ะ สัตว์ล่าสมบัติกลางมือของเขาไม่จำเป็นต้องพูดเลยคุณซึ่งเป็นบุคคลระดับเทพที่มีจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถค้นพบสถานการณ์ที่ชัดเจนเช่นนี้ได้ ยังถามพวกเราอยู่อีกเหรอให้นายท่านของข้าฝึกฝนหน่อยสิอีก เออหมิงพูดอย่างเชื่องช้าใช่ฉันคิดผิดอาจารย์เป่านี่เป็นความเข้าใจผิดแล้วคุณล่ะจะฝึกฝนต่อไปไหม มันเป็นเพียงว่าหลังจากที่วัสดุธรรมชาติและสมบัติทางโลกที่นี่สุกงอมแล้วฉันเลือกพวกมันออกไปแล้วพวกมันสามารถเติบโตได้อีกครั้งใช่ไหม สัตว์ล่าสมบัติพูดเบาๆไม่ฝึกซ้อมเปลี่ยนสถานที่เธอมันเป็นพื้นที่ของคุณเองคุณควรจัดการมันเอง นายท่านไปกันเถอะ เออหมิงพูดด้วยความโกรธยกเว้นสถานที่นี่ ไม่มีที่ไหนที่คุณหาบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟเจอ บ่อน้ำหยินอย่างตัวจริงในสำนักถังมันเป็นธาราสองขั้วที่แท้จริงและเป็นสถานที่แห่งกฎอัยการศึกบุคคลทั่วไปไม่สามารถเข้าถึงได้ เว้นแต่คุณจะมีส่วนร่วมอย่างมากต่อสำนักถังแต่ก็ไม่แน่ว่าจะอนุญาตให้เข้าไปได้ ที่นี่เท่านั้นที่ทำได้ เรามาที่นี่เพราะเลือดของซวนอยู่คุณคิดว่าฉันไม่เข้าใจหรอมีดาวเคราะห์ดวงใดที่ให้กำเนิดแหล่งกำเนิดชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้คุณสามารถหาแหล่งที่มาแบบนี้ได้จริงหรือไม่ หากคุณมีความสามารถนี้จริงทำไมคุณถึงทำให้จิตสำนึกทางจิตวิญญาณของคุณเสียหายจนเสียชีวิตได้ ดวงตาของสัตว์ล่าสมบัติเบิกกว้างและเขากำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่หลานซวนอยู่ก็หยุดไว้ ผู้อาวุโสเออหมิงฉันขอโทษฉันจะพยายามชักชวนมัน อย่าได้เป็นกังวลไป ตราบใดที่คุณเต็มใจช่วยเหลือเราเราก็เต็มใจที่จะฝึกฝนที่นี่ และใช่คุณให้ฉันอยู่เพื่อประโยชน์ของตัวฉันเองและส่วนอยู่จะไม่มีวันลืมความเมตตานี้ใบหน้าของเออหมิงดีขึ้นมาก แต่สัตว์ล่าสมบัติกล่าวว่านายท่านเราไม่สามารถปลูกฝังได้อีกต่อไป มันเป็นของปลอมพลังงานที่สะสมก่อนหน้านี้เกือบจะถูกเปลี่ยนโดยพวกเรา เพื่อป้องกันไม่ให้มันพังไปมากกว่านี้ จึงจำเป็นต้องให้เวลามันคืนสภาพ จะใช้เวลาอย่างน้อยไม่กี่เดือน เมื่อมันฟื้นแล้วเราก็กลับมาใหม่ได้ เออหมิงโพล่งออกมาว่าเจ้าเพิ่งบอกว่าไม่กี่วันจะหายแล้วไม่ใช่หรือ นักล่าสมบัติพูดว่าบอกฉันทีได้ไหมทำไมคุณถึงคิดว่าหญ้าจิตวิญญาณจำนวนมากสามารถเติบโตได้ที่นี่ในคราวเดียว เออหมิงขมวดคิ้วเล็กน้อยแล้วเราจะทำให้ดีสำหรับทุกคนได้อย่างไร สัตว์ล่าสมบัติกล่าวว่ามันง่ายมาก เมื่อสถานที่แห่งนี้ฟื้นตัว เราจะมาฝึกฝนอีกครั้งฉันจะช่วยคุณปลูกฝังสมุนไพรทางจิตวิญญาณจำนวนหนึ่ง มันไม่ใช่สมบัติทางธรรมชาติทั้งหมดแต่มันดีที่สุดในรอบกว่าหนึ่งแสนปี ฉันจะช่วยระงับปัญญาไว้และเมื่อปัญญาญาณใกล้จะเกิดคุณควรรีบเก็บ และสมุนไพรทิพย์ต่างๆก็ต้องมีวิธีเลือกต่างกันฉันสอนได้แล้วฉันจะบอกเวลาเก็บสมุนไพรวิญญาณต่างๆแลกเปลี่ยนให้นายท่านของฉันมาฝึกที่นี่ อย่างไรก็ตามหลังจากเลือกหญ้าวิญญาณแล้วความมีชีวิตชีวาภายในโลกนี้จะมีมากขึ้นวิธีแก้ปัญหานี้ขึ้นอยู่กับคุณที่ต้องพิจารณาด้วยหญ้าวิญญาณมากมายมันเป็นเพียงพอสำหรับคุณที่จะฝึกฝนสัตว์วิญญาณที่ทรงพลังมากขึ้น เอ้อหมิงพยักหน้าเล็กน้อยไม่เป็นไรจากนั้นคุณอยู่ได้สักพักแล้วคุณสามารถช่วยเราพิจารณากระบวนการต่างๆและหากคุณมีเวลาไม่เพียงพอคุณแค่บอกเราว่าใช้เวลานานแค่ไหนคุณสามารถกำหนดระยะเวลาได้ ฉันยังอยากจะเลือกบางส่วนเพื่อนำไปมอบให้เจ้านายของฉันและตัวฉันเพื่อเป็นอาหารเสริมสำหรับการบริโภคมันจะไม่มากเกินไป เอ้อหมิงกล่าวว่าสามต้นเท่านั้นต้องไม่มากไปกว่านี้แต่คุณสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดได้ตกลงสัตว์ล่าสมบัติพูดด้วยรอยยิ้ม เอ้อหมิงสาปแช่งภายในดูเหมือนว่าเขายังใจกว้างเกินไปคนโกหกคนนี้รับมือได้ยากจริงๆแต่เขายังต้องยอมรับว่าด้วยความช่วยเหลือของสัตว์ล่าสมบัติบ่อน้ำหยินอย่างน้ำแข็งและไฟจะมีพลังมากขึ้น ในอดีตพวกเขาไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานเท่าใดเพื่อให้ได้หญ้านางฟ้าโตเต็มที่และพวกเขาอาจไม่ได้เลือกใช้มันในเวลาที่ดีที่สุด ความรู้เกี่ยวกับสมบัติแห่งสวรรค์วัตถุและโลกที่สัตว์ล่าสมบัตินำมานั้นก็ช่วยพวกเขาได้มากเช่นกัน หลังจากซักถามหลานซวนอยู่ก็พบว่าพวกเขาฝึกซ้อมที่นี่มาสิบเอ็ดวันแล้ว หลังจากนั้นเขาเพียงแต่อยู่และนั่งสมาธิเพียงลำพังเพื่อย่อยและซึมซับขณะเดียวกันก็ควบคุมการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แน่นอนว่าเอ้อหมิงจะไม่รับผิดชอบในการเลือกสมบัติแห่งสวรรค์วัตถุและโลกเป็นการส่วนตัวแต่เขาพบเสือทองคำหมื่นปีที่มีเลือดสีทองให้ติดตามนักล่าสมบัติเพื่อเรียนรู้เกี่ยวกับมัน เสือทองคำฉลาดมากและเป็นผู้สืบทอดเชื้อสายหลัวซิงที่ต้าหมิงและเออหมิงได้ตัดสินใจเลือกไว้ในอนาคตเป็นผู้ติดตามสัตว์ร้ายตามล่าสมบัติเพื่อเลือกสมบัติแห่งสวรรค์และโลกทุกวันและบันทึกเวลาครบกำหนดของสมบัติต่างๆของสวรรค์และโลก ในอีกด้านหนึ่งเออหมิงก็อยู่ที่นี่เช่นกันเขาสอนหลานซวนอยู่และเฉียนเล่ยให้ฝึกฝน เออหมิงเป็นตัวแทนของพลังสูงสุดในหมู่สัตว์วิญญาณและการควบคุมและการใช้พลังถือเป็นการดำรงอยู่ระดับสูงสุดอย่างแน่นอนภายใต้การแนะนำของเขาทั้งหลานซวนอยู่และเฉียนเล่ยมีความก้าวหน้าอย่างมากในการใช้พลังของตนเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลานซวนอยู่หลังจากร่างกายเล่นแร่แปรธาตุน้ำแข็งและไฟความแข็งแกร่งของเขาเพิ่มขึ้นอย่างมาก ถึงเขามีปัญหาในการควบคุมร่างกายของเขาอยู่พักหนึ่งแต่ด้วยคำแนะนำของเออหมิงและวิธีการฝึกฝนบางอย่างทำให้เขาได้รับการปรับปรุงอย่างก้าวกระโดด ในชั่วพริบตาห้าวันต่อมาหลานซวนอยู่ก็สามารถควบคุมร่างกายของเขาได้นั้นพื้นฐานนอกจากนี้ยังมีความเข้าใจครอบคลุมเกี่ยวกับการแปลงกายขึ้นสู่สวรรค์ เอาล่ะเริ่มตั้งแต่วันนี้ฉันจะสอนทักษะบางอย่างของฉันให้คุณเออหมิงเดินเข้ามาในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาอารมณ์ของเขาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากมีหญ้าจิตวิญญาณที่โตเต็มที่หลายร้อยต้น ด้วยสมุนไพรทางจิตวิญญาณมากมายเหล่านี้เสือสีทองจะได้รับการฝึกฝนถึงระดับแสนปีในไม่ช้าและกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างแท้จริง ผู้อาวุโสคุณกำลังจะสอนอะไรเฉียนเล่ยถามอย่างตื่นเต้นเอ้อหมิงยกมือขึ้นแล้วกระแทกหน้าอกของเขาหมัดไททัน